สวัสดีครับพบกับร้านบ้านของเล่นนะครับวันนี้เราจะมาดูของเล่นตัว Robot Train นะฮะตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์รถไฟแปลงร่างนะครับของ การ์ตูนเกาหลีนะตอนนี้ ยังไม่มีภาษาไทยนะก็เอาของเล่นมารีวิวให้ดูกันก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นสถานีก็ในชุดก็จะมีหัวขบวนที่ของเป็นตัว2ตัวนะครับคือสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับมีให้2ตัวนะฮะเดี๋ยวมาดูของข้างในกัน ครับว่าเป็นไงนะครับมาดูพร้อมกันเลย Robot Train นะเป็นการ์ตูนคล้ายๆกับเรื่อง Holy Car นะฮะหรือว่า Robo Car นะฮะ Robot Train นะฮะ พระเอกของเรื่องก็จะเป็นรถไฟนะครับให้ดูก่อน มันใหญ่นะพอดีวันนี้กล้องตัวใหญ่ผมไม่อยู่นะเหลือนะกล้องตัวเล็กก็เลยถ่ายลำบากนิดนึง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น K นะฮะ นี่ก็จะเป็น อาร์ฟนะฮะตัวสีแดง อันนี้จะเป็น รถหัวกระบวนเฉยๆนะไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับให้ดูก่อน นี่นะครับเผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อนะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันจะแปลงร่างได้นะตัวนี้แปลงร่างไม่ได้นะครับ เป็นแค่ รถ มีล้อธรรมดานะไม่มีลานด้วยนะครับนี่นะครับไม่มีลานด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาดู ส่วนประกอบตัวอื่นกันนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ พอเราหนีบเนี่ยถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยมัน อุ้ยอย่างเงี้ยครับ